ถ้าวันนี้เก่าเท่าเยียต้องการโชคขออวยพรให้หวังหวัง ลาภทรัพย์มือ ท่านที่เกิดวันพุธการเงินการงานติดขัดมาหลายปี ให้ลองทบทวนย้อนไปว่าก่อนหน้านี้เคยไปสัญญา สาบานหรือบนหรือขออะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เช่นจะนั่งสมาธิจะสวดมนต์จะถวายนั่นนี่อะไรให้ หรือบนไว้ว่าจะบริจาคอะไรให้อย่าลืมเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวงและช่วงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพไว้ด้วย เพราะช่วงนี้คุณจะอ้วนง่ายผู้หญิงให้ระวังสุขภาพตรงมดลูก ส่วนผู้ชายให้ระวังปัญหาสุขภาพช่วงต่อมลูกหมาก ความเครียดจากปัญหาการงานการเงินหนี้สินอาจทำให้คุณนอนได้ไม่ค่อยเต็มอิ่มนักช่วงนี้ ด้านโชคลาภและเงินทองหลังจากนี้เป็นต้นไปญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วจะมาให้โชคใหญ่ มีเกณฑ์มีโอกาสเรื่องโชคใหญ่ หมดหนี้หมดสินได้การถวายแสงสว่างพวกหลอดไฟเทียนไขไฟฉายจะช่วยเพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตอ่านแล้วดีกดแชร์เป็นกุศลเผื่อเพื่อนเพื่อนที่เกิดวันเดียวกับท่านราศีเดียวกับท่านปีนักษัตรเดียวกับท่านจะได้อ่านไปด้วย ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตโชคลาภมากมายขอให้รวยทรัพย์รวยโชคมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติภายในปีนี้ด้วยเทอญสาธุ ท่านที่เกิดวันพฤหัสช่วงนี้ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดหน้าหงุดหงิดยังไงห้วงเวลานี้ให้ระวังอารมณ์หุนหันพลันแล่นจะพานไปมีเรื่องกระทบกระทั่งกับใครเอาแถมจะเสียเงินโดยใช้เหตุให้ใจเย็นใจเย็นและมีสติอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้ เอาจริงๆแล้วดวงคุณถือว่าดีมากในระดับหนึ่งเลยในปีนี้ ขอแค่คุณตั้งใจเลือกอะไรมาสักอย่างหนึ่ง ไม่วอกแวกวกไปวนไปสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ก็จะสำเร็จ และช่วงนี้ให้ระวังเรื่องโดนโกงไว้ด้วย จะให้ใครยืมเงินก็คิดไตร่ตรองให้รอบคอบ ด้านโชคลาภและเงินทองหลังจากนี้เป็นต้นไปดวงคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับโชคลาภความฝันตัวเลขเกี่ยวกับรถรถหายทะเบียนรถมีเกณฑ์มีโอกาสเรื่องโชคใหญ่มีเงินไปจ่ายหนี้สิน แถมเหลือเงินไว้ตั้งตัวการบริจาคเงินหรือสิ่งของให้กับคนพิการ จะช่วยหนุนดวงแต้มบุญให้เพิ่มพูนมากขึ้น อ่านแล้วดีกดแชร์เป็นกุศล เผื่อเพื่อนๆที่เกิดวันเดียวกับท่านราศีเดียวกับท่านปีนักษัตรเดียวกับท่านจะได้อ่านไปด้วยขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตโชคลาภมากมายขอให้รวยทรัพย์รวยโชคมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติ ภายในปีนี้ด้วยเทอญสาธุท่านที่เกิดวันอาทิตย์ หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมาการเงินคุณดูจะไม่ค่อยสู้ดี มีเงินเข้ามามากก็จริงแต่ก็มีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนสูงมาก เข้ามือขวาออกมือซ้ายที่คิดคิดไว้จะจะเก็บเงิน ก็เก็บเงินไม่อยู่ที่ไปฝากไว้ก็ต้องทยอยถอนออกมาจ่ายจนเกือบหมดแถมช่วงนี้สุขภาพก็ไม่ค่อยเป็นใจ ให้ระวังเรื่องสายตากับอาการปวดเอวปวดขาไว้ด้วยอาจเกิดเรื้อรังได้หากไม่หมั่นดูแลสุขภาพ และหักโหมงานจนมากไปด้านโชคลาภและเงินทองหลังจากนี้เป็นต้นไปดวงคุณมีเกณฑ์จะถูกรางวัลจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเหมือนกัน ความฝันตัวเลขเกี่ยวกับงูใหญ่หรือพญานาคมีเกณฑ์มีโอกาสเรื่องโชค มีเงินก้อนไว้ใช้จ่ายการทำทานกับคนจะดีกับตัวท่านมากนักแลจะช่วยหนุนดวงแต้มบุญให้เพิ่มพูนมากขึ้น อ่านแล้วดีกดแชร์เป็นกุศล เผื่อเพื่อนๆที่เกิดวันเดียวกับท่านราศีเดียวกับท่านปีนักษัตรเดียวกับท่านจะได้อ่านไปด้วยขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตโชคลาภมากมายขอให้รวยทรัพย์รวยโชคมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติ ภายในปีนี้ด้วยเทอญสาธุท่านที่เกิดวันจันทร์ปีสองปีนี้หากเคยไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อย่าลืมไปแก้ที่บนจะไปปฏิบัติธรรมจะนั่งสมาธิจะนิมนต์พระมาทำบุญต่างๆมีเวลาว่างก็ให้รีบไปทำไปแก้เสีย ดวงคุณลึกๆเป็นคนอยากเอาชนะไม่ชอบถูกใครมาเอาเปรียบหรือถูกคนดูถูกดูแคลนแต่ดวงตอนนี้คุณเหมือนไฟที่ติดติดดับดับคุณหมดไฟได้ง่ายๆหากถูกเรื่องใหญ่ๆอุปสรรคปัญหาใหญ่ๆเข้ามาคุณมักจะท้อและถอดใจได้ง่าย อยากให้ระวังเรื่องตรงนี้ไว้ด้วย เพราะบางครั้งโอกาสสำเร็จอยู่ข้างหน้า แต่คุณพอเจออะไรมากระทบคุณก็ถอดใจก่อนเสียแล้ว ด้านโชคลาภและเงินทองหลังจากนี้เป็นต้นไปความฝันถึงเกจิอาจารย์ที่นับถือ จะมาเข้าฝันให้โชคใหญ่มีเกณฑ์มีโอกาสเรื่องโชคหมั่นไปวัดฟังเทศน์บ้างหรือถวายสังฆทานกรวดน้ำบ้างจะดีกับตัวท่านมากนักแลจะช่วยหนุนดวงแต้มบุญให้เพิ่มพูนมากขึ้นอ่านแล้วดีกดแชร์เป็นกุศล เผื่อเพื่อนๆที่เกิดวันเดียวกับท่านราศีเดียวกับท่านปีนักษัตรเดียวกับท่านจะได้อ่านไปด้วยขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตโชคลาภมากมายขอให้รวยทรัพย์รวยโชคมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติ ภายในปีนี้ด้วยเทอญสาธุการถวายผ้าไตรจีวรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรจะดีกับตัวท่านมากนักแลจะช่วยหนุนดวงแต้มบุญให้เพิ่มพูนมากขึ้นอ่านแล้วดีกดแชร์เป็นกุศล เผื่อเพื่อนๆที่เกิดวันเดียวกับท่านราศีเดียวกับท่านปีนักษัตรเดียวกับท่านจะได้อ่านไปด้วยขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตโชคลาภมากมายขอให้รวยทรัพย์รวยโชคมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติ ภายในปีนี้ด้วยเทอญสาธุรีเลท พี โอ เอส ที เอส